สวัสดีค่ะ พวกเรา RSU Team จากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ผลงานที่ประทับใจที่สุดนะคะ ก็คือการได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันประเภท Cheerleading Mix ค่ะ แล้วก็การได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขัน Partner Stunt Mix ค่ะ ความฝันสูงสุดของทีมก็คือ การที่เราจะได้ไปเข้าร่วมชิงแชมป์โลกที่ประเทศเยอรมันในปลายปีหน้าค่ะ และเราก็ตั้งใจว่าพวกเราจะคว้าแชมป์อันดับที่ 1 มาค่ะ ความสนุกไร้ขีดจำกัดของพวกเรานะคะ คือการที่ทำในสิ่งที่พวกเรารักในการทำเชียร์ลีดดิ้งครั้งนี้ค่ะ
ทุกคนสามารถสนุกไร้ขีดจำกัดอย่างพวกเราได้ค่ะ